สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆทางห้อง YouTube แอด Khitlenlen นะครับ ก่อนอื่นมาเข้าคำเตือนกันก่อนนะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขที่ออกผลรางวัลไปแล้วโปรดชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับที่ชอบผลงานกดติดตามได้ทางห้อง YouTube แอด Khitlenlen นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับท่านท่านสมาชิกครับไม่สนับสนุนการกระทำใดๆที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็โชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับผม ครับท่านสมาชิกครับสมาชิกทางห้อง YouTube แอด Khitlenlen ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ครับครับ Khitlenlen ก็คัดเลขเด่นมาให้ท่านสมาชิกได้รับชมนะครับเป็นชุดสองตัวบนในนะครับในในที่นี้คือชุดเต็มนะครับท่านสมาชิกครับ สำหรับชุดสองตัวบนชุดเต็มตัวนี้นะครับก็จะประกอบด้วยเลข เก้า สี่ สาม หนึ่ง หก ห้า นะครับที่เล่นคัดมานะครับสองตัวบนนะครับหกตัวนะครับเป็นชุดเต็มแล้วก็แล้วก็มาจัดชุดให้ท่านสมาชิกนะครับก็จะจัดชุดได้ที่ เก้า สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า ห้า สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ ห้า สาม หนึ่ง สาม หก สาม ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า แล้วก็หก ห้านะครับก็รวมสิบห้าหางนะครับก็เป็นชุดไปกลับนะครับท่านสมาชิกครับสองตัวบนชุดเต็มนะครับโชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ